เดือนธันวาคมของทุกปีเป็นเดือนเกิดของไร่รวมใจครับ เราจดทะเบียนบริษัทกันในเดือนนี้ ที่สำคัญเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไร่รวมใจเราจดทะเบียนมาครบ สิบ ปีพอดี เราเริ่มจากการที่เราเริ่มขายข้าวกล้องหอมมะลิ ร้อยห้า ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ซึ่งเป็นสองข้าวกล้องที่ผมถือว่าเจ๋งมากๆ ออกสู่ท้องตลาด เป็นข้าวกล้องแบบอินทรีย์ทั้งคู่ครับ และหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆมีสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เราผลิตและขายเป็นประจำ สินค้าที่เราผลิตและขายแบบจรเป็น seasonal นะฮะ ออกมาให้กับท้องตลาดแล้วก็ทุกๆท่านได้ซื้อหาได้บริโภคกัน หลังจากนั้นเราเข้าสู่ช่วงโควิด ช่วงโควิดนี้เป็นช่วงที่สนุกมาก เรามีทั้งช่วงที่ประกาศให้คนรู้ว่า เฮ้ย คุณล็อกดาวน์อยู่ที่บ้านไม่เป็นไร เรามาไลฟ์ เรามาคุยกัน เราอยู่ที่นี่ เราเป็นเพื่อนคุณนะ เรามีคอร์สลดน้ำหนักที่ชื่อใส่ใจสลิม ที่หลายคนอยู่บ้าน แล้วก็หันกลับมาดูแลสุขภาพ มาใส่ใจตัวเอง ลดน้ำหนัก แล้วพลิกฟื้นสุขภาพ บางคนจากสามหลักลงมาเหลือสองหลัก บางคนจากความดัน หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวบนเนี่ยนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นปกติ ลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นปกติ เนี่ยฮะ นี่คือสิ่งที่เราสนุกกับการนำพาสุขภาพดีๆ ให้กับผู้คนตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ในช่วงเวลาเดียวกันกับโควิดตรงนั้น และหลังจากช่วงโควิดซาลง เรามีโซเชียลแพลตฟอร์มสองอัน ชื่อใส่ใจกินอยู่เป็นทั้งคู่ เรานำพาข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพและการดูแลสุขภาพทั้งกายทั้งใจดีๆ ให้กับทุกๆท่าน สิบ ปีที่ผ่านมาใครที่เป็นแฟนใส่ใจและใส่ใจกินอยู่เป็นตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน หรือตั้งแต่ปีใดก็แล้วแต่จนถึงปัจจุบัน ผมเชื่อว่าหลายท่านคงได้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ข้อมูล การแบ่งปันประสบการณ์ จากทางพวกเราไปไม่มากก็น้อย เป็น สิบ ปีที่ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนช่วยสนับสนุน ผลักดันและเกื้อหนุนให้พวกเราเนี่ยดำเนินธุรกิจและดำเนินงานจนมาถึงทุกวันนี้ วันนี้ผมปฏิเสธน้องๆในทีมไม่ได้ ที่จะเสนอโปรโมชั่นพิเศษ สินค้าอะไรก็ตามที่เป็นของใส่ใจ แบรนด์ใส่ใจโดยบริษัทไร่รวมใจ ซื้อ สิบ แถม สิบ พูดไปก็เขินนะฮะ เพราะว่าไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ซื้อ สิบ แถม สิบ สิบ วันเท่านั้น ตั้งแต่วันที่คุณเห็นแอดเนี้ยจนกระทั่งมันครบวันที่ สิบ ที่เรารันแอดนี้ สิบ วันเท่านั้น อย่าพลาดนะครับ ทุกสินค้าซื้อ สิบ แถม สิบ สวัสดีครับ